ลั่นลั่น หมาตัวขนาดไหนหรือเปล่า <laughs>
D J Nansuya.
เขาอยู่กันทุกหลังเลยใช่ไหม ว่าเขาอยู่กันทุกหลังเลยใช่ไหม
ว่า
อันไหนว่าง อืม
เอ้า เอามาเอาจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเอาทำให้
ผัดไทยรวมผัดพริกแกงปลาดุก
เท่าไหร่
กะเพราหมูกะเพราข้าวผัด
ครับ
ลองเนี้ยหน่อย
อันนี้สองครับ แล้วก็กะเพราหมูสอง
แยกถุงใช่ไหมหรือรวม
เอาอย่างละกล่อง แยกกัน อ่าใช่ใช่ ของมาไม่ ไม่ได้เอาตัวแพงๆมาเลย
จับไม่ไม่แพงมันจับไม่เหมือนกันมันจับไม่เหมือนกันแล้ว
โอ้ไม่เอาแอลกอฮอล์ ดูอินทรีแดกมือ แฟตเดียวเอง ฟ้ายังไม่สางเลยนะครับ มืดตื้อเลย <laughs> โกโปรไม่จับแสงไม่ได้ เอาแล้วไง ใส่นี้ทั้งวัน <laughs> จิกคอมาเลย
ตามาเลย
เดาจัดอะ เฮียสวิงจะลอยไหมเนี่ย โอ้ยไม่หมาแล้วล่ะ ถ้าหมาจะเบ็ดเทเลียแล้วนะ เฮ้ยไม่ยอม เขาไม่ยอมง่ายดิ อยู่ตรงธงนี่เอง
เฮ้ย ต้องแกล้งกันด้วยเนี่ย
โดนแล้ว
เลยนะ
โหอยู่ซ้ายเลย
เจ้าทะเล เคยหลอกพวกกันเลย
เฮียมานั่งมานั่งถ่ายคลิปให้อาจารย์ตั้มเดี๋ยวนี่หว่า
แค่ แค่ลากมากองรวมกันแล้วก็ขับเรือหนีแค่นั้นเอง
โอ้โหดูตัวดิ
ผมเกลียดเจอกับสำคัญนะเมื่อย เมื่อยจริง โอ้ยหมึกไม่แดกก็ล้าแล้ว
ไม่ใหญ่เนี่ย ไม่มีอะไรเลย
นี่ ไอ้หีหมาด้วยเนี่ย เนี่ย
ใช่แน่ๆเนี่ย
ดองตื้อตื้อดองย้ำปัก เรียบร้อย เอาอย่าหันมาหาผมทำไมเล่า โอ้โห
มันไปเอง
เดือดโลก ถุงเหรอ
หืม
ถุง ไม่ดื้อไม่หาเลยเลยถุง เนี่ยถุง ถุง
มาน้ำตาลขนาดนั้นจะถุงไงน่ะ เฮียโปก
ตัวยังใหญ่เลยเหี้ย
ไอ้โปกจับ
ลุง มีกุ้งเปล่าขอซื้อคืนหน่อย แล้วขอซื้อคืนแล้วนะครับผมไม่เรียกหนูนะหนูอยู่นี่แหละ เสร็จแล้วเรียกหนูนะลุง ฮะ เสร็จแล้วเหรอมีกี่ตัว มีกี่ตัว อ่าอ่า
นี่ครับสองตัวครับ คุณส่วนอนปูนะฮะ
เสียหมด
เออ ลูกค้าที่ลงครับไต่ตั้มนะครับระวังให้ดี
ไอ้มาไม่ถ่ายคลิปไปด้วย จังเลย รักนะลุงกวนปูอ่ะ
โอ้โห เล็กกว่าโยอีกเฮีย แม่งลิขสิทธิ์อืม
โอ้ย ก็โดนไซส์ดิ นะจับดีไหมสีเนี้ย
ได้เลย
ไซส์เหี้ยสามตัวโลอ่ะ สามตัวโลอ่ะ ไซส์เนี้ย สามสี่ตัวโลอ่ะ
ต้องลินก่อน
ใช่ครับ
ถ่ายเรือลำอื่นบ้าง โดนแล้ว โดนแล้วนะ ดองจ๋า
โอ้ยมงละตัว โอ้ยจะหลุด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 ว่ะ สวิงไม่มีครับเนี่ย สวิงสวิงก็ช้อนไม่ได้
ทำไมอาจารย์ได้อยู่จมใหญ่
ดูไม่ขาด
อาจารย์อาจารย์ทำไมอืมให้ดี ให้ดี
สวิง หลายปีแล้วนี่คือหลายปีแล้ว
โอ้ย เฮีย ขยันจับเหลือเกินไอ้บุ้ง
ย้อนในสวิงแค่อยู่ ทำไมต้องมีไซส์อ่ะ ที่อะไรเนี่ยจับอยู่คนเดียวเนี่ย
แม่ รอยนี้ยังไม่โดนเลยเนี่ย
นี่โดดเลยมาจอดก็โดดคนแรกแล้ว
เอาเออว่ะ
โหแล้วหมุนเลยด้วย ตัวแต่ละตัวแม่งตึงๆนั่นแหละ แม่งไปไกลนะสามโลเนี่ย
มันไกลไง
ไปไกลนั่นแหละ สองสามโลแล้วเนี่ย ไปดูแต่ละตัวโอ้โหไอ้เหี้ยจับดีจริงเอาคืนได้ไหมเนี่ย ไซส์ไซส์ตั้งแต่ตัวแม่ง ไอ้เหี้ยปวดหนักของกล้วยตัวเอง
ไม่โดนลำโพงก็โอเคแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่อยากจะโม้อ่ะ มีมีสายไอ้เนี่ยใหญ่ป่ะล่ะ เอากูเกี่ยวจิ๊กเกี่ยวรักสาวอ่ะไปใกล้ๆอ่ะโยนลงไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเลยตกต่อเลยจาน ผมตีไกลไป น่าจะโดนอันไหนโดนนี่เหรอ
ว่า เส้นดำแน่เลยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เส้นดำไอ้เจ้านู่นน่ะ
อืม ตะไว้ฮะ
ขับเรือไปเปล่าไม่ได้ไปเสียสาย
ไม่ต้อง มันไปนะเนี่ย
ใช่ก็ไปสาวไง ขับเรือไปหาไงก็สาวขึ้นมาผมได้คืน
เออ เอาจนได้ เอาวิน จะจับจะจับ
น้ำหกเหรอ น้ำหกเหรอ ฮะ
น้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้เลย
น้ำหกเหรอ
มาอยู่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
น้ำหกเหรอจับดีเหรอ
ไม่ได้มก
จับดีเหรอเต๋
ฮะ
จับดีเหรอ
มันเพิ่งจับเมื่อกี้แหละจับ
นั่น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 
จับลอยเมื่อกี้ ขึ้นมาซ้ำเนี่ย
เราไม่มีซ้าย ชนปั๊บเนี่ยชนปั๊บ
โอ้ โอ้
ซ้าย งาน ตกไม้หมึก หมึกนี้ดีกว่า น้ำไหลวิ่งช้าเลยตรงนี้เฮ้ย
เยิ้มเลย มีหมึกใหญ่เขาที
ตกไม้หมึกที่มาตกใหญ่ๆเลย
ลั่นลั่น
หมา
หมาตัวขนาดไหนหรือเปล่า
พุดเดิ้ล
<laughs>
ขอบคุณมากครับผมเสียพงษ์วิวนะครับ จัดให้แล้วจัดให้แล้ว
ไหนไหนหากล้องหากล้องโอ้โหเดี๋ยวโยนอีก
ผัดกระพงแบบสุดจัด
ข้าวกลางวันครับ ตอนบ่ายโมงสี่สิบ ใกล้ละใกล้เลิกงานแล้ว
นี่เราก็ใจเย็นๆค่อยๆไล่หามัน
บัลเริ่มเทิม
เอาชนะชั่วโมงเนี้ยมันต้องเอา เบาลูกเบาเบาเบา
ใหญ่ด้วยกอดมาเลยอ่ะ
โอ้ยยกท่อหน่อยไว้ยกท่อไว้ โอ้ นี่อะไรไม่รู้เนี่ย
น้ำเย็นไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> น่าจะหีหมาหีแมวอยู่นี่
กำลังนินทาโปมิงอยู่ เหลือขี้
ฮามอย
กินหีติดมือครับ
ฮัลโหลฮามอย
กินหีติดมือมาเลย ใส่โอ้ยขี้
เดี๋ยว
แนะนำเพื่อนมากกูจะไปบอกอะไรมันนะ
เฮ้ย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 
แนะนำเพื่อนนะ
อย่างเอ้ยเมื่อกี้นั้นจับสัมภาระกลับบ้านนะเป็ดทิพย์ จะวิ่งเข้าบ้านละ อีกหน่อยเดียว จานตั้มวันนี้ได้ประมาณสิบเจ็ดโลฮะ
เรืออะไร
นวลจันทร์เหรอมั้ง
เหมือนจันทร์เนี่ยเขาจะเริ่มเหมือนจันทร์
โอ้ยแต่หางดำว่ะ ไม่ใช่ไม่ฮะ
เขาเรียกลิ้น
หางดำ
โอ้ยปลากระบอกเว้ย
โอ้
ไซส์เนี่ยเป็นกับโลเลย เป็นโลมั้งเนี่ย
ตัว
เนี่ยอุ้ย
เอาได้
อุ้ยนู่นนู่นน่ะ
ตัวเล็กเหมือนกัน
เอาได้เอาได้
นี่เหมือนต้นจันเลยนะอย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกลิ้น โบราณ
ตัวเล็กเหมือน
ตัวไม่ต้อง